Gan Swift Block 3x3 สังเกตนะครับผม นี่คือ Gan Swift Block 3x3 ซึ่งก็คือ Budget Cube ของทาง GAN นั่นเอง เป็นรูบิคที่ค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะครับผมสำหรับ GAN ถ้าคิดถึง GAN ก็คงจะคิดถึงรูบิคที่เคยออกมารุ่นก่อนนี้อย่างเช่น GAN 12 หรือ GAN 13 นะครับ ด้วยที่ว่าราคาของ GAN นั้นค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลย ส่วนใหญ่ราคาของ GAN ก็จะอยู่ที่หลักพันจนถึงหลัก 5,000 ก็มีนะครับผมถ้าที่แพงที่สุด แต่รูบิคตัวนี้เป็นรูบิคที่ค่อนข้างที่จะถูกสำหรับ GAN เลยทีเดียว เพราะมันคือ Budget Cube นั่นเอง Budget Cube ก็คือรูบิคที่ราคาถูกและเอื้อมถึงได้ง่ายๆนะครับผม วันนี้เราจะมีรีวิวรูบิคตัวนี้กันเลยนะครับ มาดูที่ลักษณะภายนอกของรูบิคตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับ จะสังเกตว่าเฉดสีนั้นจะค่อนข้างที่จะเป็นโทนสว่างนะครับผม โทนสีก็จะเป็นโทนที่สามารถแยกได้ง่ายครับ นี่นะครับผม โดยขนาดของรูบิคตัวนี้อยู่ที่ 55 คูณ 55 คูณ 55 มิลลิเมตรนะครับผม และก็มีน้ำหนักอยู่ที่ 85 กรัมนั่นเอง ก็ถือว่าไม่เบาไม่หนักนะครับ โดยเอกลักษณ์ของรูบิคตัวนี้ก็คือแคปซูลแม่เหล็กนั่นเองครับผม นี่เลยนะครับ ดูนะครับ จะสังเกตว่ารอบรูบิคนั้นจะมีแคปซูลแม่เหล็กติดอยู่ในส่วนต่างๆของชิ้นต่างๆของรูบิคนั่นเองนะครับผม มีอยู่ทุกชิ้นเลยนะครับผม โดยมีทั้งหมด 48 ชิ้นเลยนะครับผมที่เป็นแคปซูลแม่เหล็ก แคปซูลแม่เหล็กจะสังเกตว่ามันคือแม่เหล็กที่ถูกห่อหุ้มด้วยพลาสติกแบบนี้นะผมแล้วก็ฝังไว้ กันให้แม่เหล็กนั้นมันไม่หลุดออกมานั่นเองนะครับผม สุดยอดเลยไหมเขาเอาแม่เหล็กไปใส่ในแคปซูลแล้วก็มาใส่รูบิคอีกทีนึง สุดยอดเลย ด้วยความที่ว่าแม่เหล็กมันไม่หลุดง่ายๆนะผม แถมมีแม่เหล็กก็ทำให้รูบิคนั้นเข้าล็อกได้ง่าย ๆนะครับผม ถึงจะเป็น budget cube นะครับ แต่ก็ cutting corner ก็ไม่แพ้ลูกแพงๆเลยนะครับผม ส่วนข้างในนะครับนี่สามารถปรับได้ทั้งหมด 5 ระดับเลยนะครับผม แล้วแต่คนว่าอยากจะปรับแบบไหน ปรับได้ทุกด้านเลยนะครับ โดยปรับได้ 5 ระดับนั่นเอง ซึ่งก็สามารถปรับโดยการใช้มือของเราหมุนได้เลยนะครับผม ส่วนความลื่นนี่ก็ไม่ต้องบอกเลยครับผม เป็น GAN อยู่แล้ว ความลื่นก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ สามารถคุมได้ง่ายนะครับผม ถึงจะเป็น budget cube ก็ลื่นได้นะครับ cutting corner ก็มีแถมคุมง่ายด้วยนะครับผม และรูบิคตัวนี้ก็มีร่องซึมซับน้ำยาอยู่ข้างในด้วยนะครับผมทำให้น้ำยาที่เราหยอดนั้นสามารถอยู่ได้นานนั่นเอง ก็เป็นการประหยัดน้ำยาไปอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะครับ เป็นรูบิคราคา 270 บาทที่ให้ระบบได้เยอะมากนะครับผม เป็นอะไรที่คุ้มมากเลยทีเดียว นี่นะผมจะเล่นให้ดูสักรอบหนึ่งนะผมเป็นตัวอย่างคร่าวๆว่ารูบิคนี้เป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมมองผ่านกล้องก็จะเล่นยากนิดนึงนะฮะ ส่วนใครที่สนใจนะผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะผมสามารถกดลิงก์แล้วไปซื้อได้เลยนะผมสามารถสั่งซื้อที่ร้านคิวคิวเลยนั่นเองนะครับผมส่วนวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมเจอกันนะครับ